ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่ Geek ครับผมเอกครับ
Geek ครับ ผมพัดครับ
ครับวันนี้เราจะมาบอก Smart Watch แห่งปี สองพันยี่สิบ ของเรา
ครับ
บอกไว้ก่อน Smart Watch ของไอปี สองพันยี่สิบ ของเราคือไม่ใช่เฉพาะปีนี้นะ
อืม
คือเอาตั้งแต่ที่เรารีวิวมาจนถึงปี สองพันยี่สิบ ทุกทุกตัว
แต่ถ้าเกิดปีหน้า
ก็ สาม ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ปีต่อไปอะ
จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง
ถ้าเปิดช่องมาสิบปีอะ
ก็มันสิบปีไปเลย
โอเคโอเค
แต่ส่วนใหญ่รุ่นรุ่นใหม่ๆ มันก็ดีกว่ารุ่นเก่าอยู่แล้วล่ะ
<laughs> เออ
อ่ะ ครับ
กวนตีนไปงั้นแหละ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะบอกว่าคือ smart watch ที่ดีที่สุดของเราอาจจะไม่ใช่
อืม
smart watch ที่ดีที่สุดของโลกนี้
แน่นอน
เราเอาเฉพาะตัวที่เราเคยรีวิว
ใช่
มาตัดสินว่าอันนี้คือดีที่สุดของเรา
ครับผม
เพราะฉะนั้นเอ่อตัวอื่นอะไรเงี้ยตัวใหม่ๆอะไรเงี้ยที่เรายังไม่มีตังค์ซื้อเนี่ย
อืมอืม หรือไม่มีโอกาสได้ซื้อได้ได้ได้ลองอืม
ได้ลองเราก็ไม่เอามาเอี่ยวนะ
พูด อืม
ครับผมเอาเฉพาะที่เราเคยลอง
เอาไปกันเลย
ครับผม ตัวแรก Best Watch ครับ คือไม่ไม่พูดถึงอะไรเลยเป็นสุดยอดนาฬิกาที่เรารีวิวมา
อืม
เราให้ Apple Watch Series
ห้า
อยากจะบอกซีรีส์
ปากกูแบบห้า
อยากจะบอกซีรีส์หกเหลือเกิน แต่ว่าคือเรายังไม่เคยลองซีรีส์หก
<laughs> ครับ
เราก็เลยบอกซีรีส์ห้าแล้วมันก็มี
ใช่
Apple Watch SE ออกมาด้วยเป็นราคาถูก
อืม
เราก็ไม่ได้ลอง แต่ก็ที่เราลองคือ Apple Watch Series ห้าครับทำไมเราบอกว่ามันเป็น
ห้า แต่ว่าไม่อยู่ในนี้นะ อันนี้ Oppo นะ ไม่ Apple ซีรีส์ห้าไปไหนอะไปไหน
<laughs> ขายกินมาแล้วครับ
<laughs>
อ่ะ
เออ
ที่เราบอกว่าเป็น smart watch ที่ดีที่สุดก็คือมันเป็นเอ่อไม่ใช่ smart watch เป็น watch ที่ดีที่สุด คือ smart เนี่ยมันก็
มันดีอ่ะ
smart จริงๆ
สุดๆอ่ะ
ก็คือมันเชื่อมต่อง่าย มันใช้งานง่ายใส่
อืม
Apple จะใส่เพลงเข้าไปก็ได้จะ
ดูรูปก็ได้ตอบข้อความ practical ที่สุด
ใช่
สั่งการด้วยเสียงนี่แบบ
หน้าจอ Watch Face ก็มีdetail
ได้เลย
รายละเอียด
อืม
เอ่อแบบ
เป็นเฉพาะตัวของเราอ่ะอืม
เฉพาะตัวเจ๋งๆ ขนาดหน้าแบบ always on ก็ยัง
คิดมาดี
practical ใช้งานได้ประหยัดแบตแล้วยังใช้งานได้
ครับ ครับ
เจ๋งมาก
อืม
นอกจากนั้นคือตอนแรกคือให้มันหรู Apple Watch Sport มันจะโอเคไหม
เออ heart rate มันจะได้อะเออ
ผมเอาไปวิ่ง heart rate อะไรเงี้ย พอผมไปทดสอบจริงๆโหยมันเจ๋งจริงๆนะ
อืม
ตัว จี พี เอส เนี่ย ผมปกติเวลาวิ่งคอนโดเนี่ยมันจะมีตึกสูงๆบัง
ครับ อืม
ในการ
บังสัญญาณใช่ไหม
บังสัญญาณแล้ว จี พี เอส มันจะไม่ค่อยถูกอ่ะ มันจะวิ่งหลุด
เออ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยพันกันยุ่งเหยิงหมดเลยเออ
อ่าหลุดออกข้างนอกถนน ตัวนี้ยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่
ครับ
ก็คือวิ่งเห็นเป็นรอบๆอ่ะผมถือว่าเจ๋งมาก
อืม
จีพีเอส
ครับ
Heart rate เนี่ย ก็ก็เจ๋งมากเหมือนกัน ก็คือตามตัว อี ซี จี ได้เลยตัว
เกาะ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 ไอตัวคาดอกกูเลยอะผมจำได้
ใช่ เวลา test อย่าง
เส้นแม่งขี่เลยอะ
test แบบ HIIT อย่างเงี้ย
อืม อืม
เอ่อ heart rate ขึ้นไปสูงสุด heart rate ต่ำสุด heart rate สูงสุดแบบไวๆ เป็น cycle อย่างเงี้ย สามารถตาม อี ซี จี ได้ ถือว่าสุดยอด
เยี่ยมมาก
ครับด้วยราคานี้
ครับ
อ่ะเสียข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ
ใช้ได้กับเฉพาะ iPhone เท่านั้น
Android ไม่ได้
iPad ยังไม่ได้เลย
<laughs> จริง
MacBook ก็ไม่ได้
ครับผม
จะพูดทำไม
อ่ะ
ครับ
แต่ Apple ข้อเสียมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันราคาแพง
อ๋อ
หลักหมื่น เพราะฉะนั้นรุ่นต่อไปคือ
Garmin ก็หลักหมื่น
เออจริง
พูดตรงๆนะอ่ะ
เออทำไมไม่ให้
บางยี่ห้อยังแพงกว่านี้อะ
Garmin
Suunto ยังหลักหมื่นเลย
แต่ Garmin ไม่ได้ smart ไง
Suunto ยังหลักหมื่นเลย
แต่แต่ Suunto ไม่ได้ smart ไง
เออ แต่ตัวเนี้ย
อืม
smart อ่ะ
คือตัวนี้แบบครบอะทั้ง smart ทั้งสปอร์ตใช้ได้ อืม
อืม
ก็อย่าไปทำพังแล้วกันมันดู <laughs> ดูบอบบางอยู่ ครับ
อ่ะ
Best Mid Range Watch
อืม
คือถ้าพูดถึงราคากลางๆราคาประมาณ
ครับ
ห้าพัน เนี่ย คือเราให้ตัวไหน
ก็มีหลายตัวเลือกนะ มีครับมีหัวเว่ยมีอะไร
อืม
จี ที อาร์ อะไรเนี่ยเยอะแยะเออเออ
Amazfit หลายตัว
อย่างหลายตัว แต่เราเลือก
Amazfit T-Rex ตัวนี้
เพราะ
ก็
อย่างแรกเลยครับหน้าจอครับ
หน้าจอสวยงามมาก เป็นหน้าจอโอ
ครับ
แอล อี ดี สีสันสดสวยคมชัด interface ไว
ครับ
แบตเตอรี่
อึดสองสัปดาห์
โคตรอึดอยู่สองสัปดาห์ ใครที่ไม่อยากชาร์จบ่อยๆ
อืมใน ในโหมด smart ด้วยนะ โหมดแบบใช้งานปกติเนี่ย
ใช่
อืม
อ่ะ แล้วก็ตัว HIIT เนี่ย heart rate เนี่ย ก็ถือว่าโอเคไม่ perfect เออแต่ว่าโอเค
ไม่แย่
ก็คือ เออเกาะกันได้ มีหลุดบ้างนิดหน่อย
ครับ
อืม แต่มันยังดีกว่าบางทียี่ห้อที่มันแพงกว่านี้
ดีกว่าเมดดีกว่า
ก็มี
Amazfit ของมันเองบางรุ่น
ดีกว่ารุ่นหลักมันก็มีอ่า
<laughs>
จี พี เอส
เออ
ก็โอเค
เออ
ก็ไม่ได้เป๊ะมาก มีหลุดบ้างนิดหน่อยแต่ก็อยู่ในในช่วงที่ว่าโอเค
ครับ ยอมรับได้ ยอมรับได้
ในราคานี้
ในราคานี้
ใช่ อาจจะอย่างที่บอกบางทีดีกว่ารุ่นที่แพงกว่านี้
เออ
ครับ
หน้าตาสวยด้วยบึกบึน ทนทานอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงรุ่นสุดท้าย
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอกราคายังนะ ประมาณสี่พันใช่ไหม
สี่พัน บาท
เออ
อืม
รุ่นสุดท้ายครับ
Best Budget Watch
จริงๆจะเรียก watch ก็ไม่เชิงแล้วเนี่ย
คือ เหรออ่าก็เป็น
อืม
watch ใส่ข้อมือเห็นเห็นเวลาได้เป็น watch แล้ว เป็นนาฬิกาแล้ว
<laughs>
คือรุ่นราคารุ่นราคาประมาณพันหนึ่งอะต่ำกว่าพันหนึ่งอะเอาง่ายๆแบบถูกๆเลย
อืม อ่า
เราให้รุ่นไหน
Mi Band ห้าครับ
Mi Band ห้า
กูจะทำไมไม่รู้
<laughs> Mi Band ห้าตัวนี้คือเอ่อบอกอย่างหนึ่งคือมันไม่มี
ตัวนี้เลย
จี พี เอส ในตัว ไม่มีเซ็นเซอร์จี
ครับครับ
พี เอส ในตัว คุณต้องเอาไป pair กับโทรศัพท์ แต่มันก็เป็นสาเหตุ
ต้องโทรศัพท์ไปวิ่งด้วยอ่ะ อืมอืม
ใช่ แต่มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มันถูกอะนะ
อืม ราคาพันจะเอา จี พี เอส ด้วย
ใช่
ขอ ขอมากไปครับ
ครับ
ครับ
แต่ตัวนี้ที่มันดีก็คือ
<chuckles>
เวลาผมไปผมไป test heart rate ไอตัว
ครับ
HIIT เนี่ย
อืม
คือแบบเกาะเกาะกลุ่มเกาะเกาะตัว อี ซี จี ได้ค่อนข้างเยอะเวลา
ไม่น่าเชื่อนะ
เอ่อเวลาขึ้น
ราคาเนี้ย
heart rate ขึ้นสูง
ครับ
ก็ขึ้นสูงตามขึ้นไวตาม เวลา heart rate ตกก็ตกตามหรืออะไรเงี้ย
อืม ครับ
work มาก แบบ
แล้วก็มันมีฟังก์ชันการใช้งานที่ ที่เพิ่มเติมมาจาก Mi สี่ อ่ะ
อืม
Mi Band สี่ อะไรเงี้ย อย่างมีพายอย่างเงี้ย
อืม
พี เอ ไอ ใช่ไหม
เป็น indicator
ดัชนี
ง่ายๆ ที่บอกว่าคุณออกกำลังกายพอไหมอะไรเงี้ย
ดัชนีชี้วัดว่าคุณเหมาะออกกำลังกายพอเหมาะไหมกับช่วงอายุคุณอะไรของคุณเนี่ย
ใช่ครับ
มีแบบเพิ่มเติมมาอีก มีแบบวัด stress ได้ วัดความเครียดได้
ซึ่งอันนี้เจ๋งมากนะ คือด้วยราคาเนี้ย
อันเล็กๆแค่นี้
คือ ปกติอ่ะอย่างพวก Garmin หรือว่า Suunto อะไรเงี้ยเวลา
อืม ต้องหลักหมื่นอะ
วัด stress เนี่ยคือเขาวัดไอตัว
ตัวท็อปอะ
heart rate variability
ครับ
ซึ่งเขาใช้อัลกอริทึมของ First Speed ที่ผมบอกเสมออะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยคือเสี่ยวมี่คิดเอง
ครับ
เขาเลยไม่ต้องเสียค่าอัลกอริทึมมั้ง
อืม อืม
เลยเสียตังค์ก็เลยได้ถูก
ก็ไม่รู้ ก็วัดมาได้ ตรงไม่ตรงไม่รู้อะ แต่แต่มีอะ
แต่วัด stress ได้อะ
อ่าวัดได้อะ
ซึ่งเวลา stress จริงๆ เวลาเหนื่อยจริงๆ สิ้นวันเอ้ยก็รู้สึกว่าค่ามัน
อืมมันมันมันสะท้อนจริงอยู่
ใช่ประมาณนั้น
แล้วก็มีพวก breathing ด้วย ฝึกหายจงหายใจอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ยังมี watch face เยอะๆอยู่นะ ที่ผมเคยสอนคลิปเปลี่ยน watch face อะ
อ่าใช่
ใน iPhone อะ
อ่าอีวาอีวาเกเลียน
จริงๆใน Android เออ จริงๆใน Android เปลี่ยนง่ายกว่านั้นอีก ขนาด iPhone เปลี่ยนยากๆยังเปลี่ยนได้เลย
ครับผม
เออ อะไรเงี้ย
ครับ ก็ประมาณนั้นแหละ
ก็เลยให้ชนะไปใน rate ราคานี้ครับ
ใช่ ใครอยากรู้รายละเอียดในสิ่งที่เรารีวิว หรือว่าตัวอื่นอะไรเงี้ย เรามีคลิปทุกคลิป
ครับ ละเอียดยิบเลย
อ่า ไป
ไปดูกันได้
ไป ไป search ดูในช่องเราได้ก็ไปก่อน
อืมเดี๋ยวผมใส่ อย่างน้อยสามตัวนี้ผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป
อ่า ใครอยากซื้อ
ตัวที่เราแนะนำเนี่ย
จัดไปได้
ไม่ลิงก์รีวิวแล้วก็ลิงก์ซื้อด้วยแต่
ครับผม
Apple Watch Series ห้า ไม่รู้มีมีขายป่ะตอนเนี้ย
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวลองไปหาดูกัน
อ่า ซื้อหกไป หรือไม่ก็ซื้อ SE
เออ
ครับ
ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geekครับ ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ